สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนครับต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับผม นะครับบรรยากาศช่วงค่ำๆพี่น้องนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งลูกกบนะครับผม นะครับหลังจากบ่าวมืดปล่อยพี่น้องนะครับก็เริ่มเป็นเอ่อ ตัวกบพี่น้องลูกกบหน่อยนะครับผม นะครับบ่าวมืดปล่อยมาสามกิโลพี่น้องนะครับนะครับสั่งมาจาก น่าจะเป็นที่เรนูนะครับเนาะบ่าวมืดก็ลืมเบิ่ง เพจเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นมาส่งฮอดบ้านพี่น้องกิโลละสองร้อยนะครับเดี๋ยวบ่าวมืดพี่น้องมาเบิ่งนะครับลูกกบลูกฮวก หลังจากปล่อยพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นลูกกบ ครับ เต็มเลยครับ นะครับหลังจากบ่าวมืดซื้อมาพี่น้องสองกิโลนะครับผมนะครับ ก็ปล่อยลงบ่อนะครับบ่อ บ่าวมืดซื้อเป็นกระชังบกพี่น้องนะครับกระชังบกนะครับสองคูณสาม นะครับ สั่งจาก TikTok นะครับผม นะครับ ก็ลงประมาณสอง สามกิโลนะครับบ่าวมืดสั่งมาจาก อ่าเพจน่าจะเป็นเรโนนะครับบ่าวมืดก็ลืมเบิ่งเพจเพิ่นนะครับเนาะนะครับ นะครับตอนนี้ก็เป็นลูก กบแล้วพี่น้องนะครับ จากลูกฮวกบ่าวมืดซื้อมา อ่า ประมาณสี่ห้ามื้อแล้วครับเนาะ นะครับอันนี้ก็เต็มเลยพี่น้องนะครับเป็น อ่า ตรงขอบผ้าใบนะครับพี่น้องบ่าวมืดสั่ง แพพี่น้องนะครับสั่งแพ ให้กบนะครับผม อ่าสั่งไปสาม สามแพนะครับเนาะนะครับบ่าวมืดก็เตรียม สิให้กบน้อยนะครับกบน้อยเกาะ นะครับจากน้ำนะครับเนาะนะครับกบก็เริ่ม อาฮวกก็เริ่มเป็นกบแล้วนะครับผมกบน้อยพี่น้อง ครับอันนี้ขึ้นตามขอบเลยพี่น้องนะครับ นะครับมีสองกระชังนะครับกระชังตัวนี้เพิ่งซื้อ ลูกฮวกนะครับซื้อลูกฮวกจากตลาดสดพี่น้อง นะครับซื้อลูกฮวกจากตลาด นะครับซื้อมาครึ่งโลนะครับครึ่งโลก็ เพิ่นขายร้อยห้าสิบบาทพี่น้องโลละสามร้อย นะครับทีนี้บ่าวมืดก็ลอง อ่าซื้อเบิ่งพี่น้องนะครับเลยลอง บ่อนะครับ นี่ครับ นะครับบ่อนี้ก็สามกิโลนะครับพี่น้องสามกิโล ครับจากลูกฮวก ครับสามสี่วันก็กลายเป็น กบน้อยพี่น้องกบน้อยนะครับผม นะครับเป็นกระชังสองคูณสามนะครับบ่าวมืด เลี้ยงไว้อยู่บ้านนะครับผมนะครับข้างๆบ้านพี่น้องนี่ครับ ลูกกบน้อยเกาะเต็มผ้าใบพี่น้อง นะครับบ่าวมืดก็ สั่งแพแล้วพี่น้องสามแพนะครับผมแพ กบนะครับเวลากบ อ่าก็จะขึ้นปีน ตามแพนะพี่น้องเนาะนะครับที่แบบที่อ่าเพิ่นเลี้ยงกบนะครับบ่าวมืดเข้าไปดู อ่าในช่อง YouTube ของ ช่อง ที่เพิ่นเลี้ยงกบนะครับผมนะครับบ่าวมืดก็สั่ง ครับสั่งตามเพจเพิ่นนะครับผม นี่ครับกระชังสองคูณสาม สองคูณสามก็ อ่า พอดีนะครับผม สามกิโลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมืดก็สิคัดแยก นะครับ ตัวใดใหญ่นะครับ ตัวใดน้อยนะครับเนาะ บ่าวมืดสิแยก อ่า กระชังนะครับ เดี๋ยวสิสั่ง อ่า กระชังบกเพิ่มนะครับพี่น้อง สั่งอีก นะครับ สั่งมาไว้พี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวมืดสิคัด ออกนะครับเนาะ ตัวใด ดื้อๆมึนๆนะครับ ดื้อๆมึนๆเราก็สิคัดออก นะ ว่ากบมันสิกินกันพี่น้องนะครับ กบน้อย นะครับ อันนี้ก็สามกิโล นะครับ สามกิโลก็เต็มบ่อพี่น้องนะครับ นี่ครับ บ่าวมืดเอาไม้ลงนะครับ เป็นไม้ อ่า เป็น ให้กบมัน เกาะหรือว่ายืนนะครับเนาะ อ่า ก็มีการตายพี่น้องนะครับ ลูกกบ นะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตก นะครับ ตื่นเช้ามาก็เห็น อ่า ลูกกบตายพี่น้อง ก็เอา ตักออกนะครับผมนะครับ นี่ครับ สองบ่อนะครับพี่น้อง สองบ่อ นะครับ ขนาดความกว้างความยาวก็ประมาณอยู่สองคูณสาม นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวบ่าวจะสั่งเพิ่มอีกสองกระชังนะครับผม นะครับ กระชังหนึ่งก็ลงบ่อกบอีก อ่า จะสั่งฮวกอีกพี่น้อง นะครับ บ่าวมืดจะสั่งฮวกอีกสามกิโล
นะครับสำหรับบ่อกบบ่าวมืดก็เริ่มปล่อยนะครับก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับพี่น้องนะครับนะครับเดี๋ยวบ่าวมืดจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับผมนะครับ นะครับคลิปตอนต่อไปพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ มือน้ำพี่น้องนะครับจะได้บ่พลาดคลิปตอนต่อไปครับผม นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ